สวัสดีครับผมพี่น้อง
เบิ่งหน้าคนพากย์ คนพากย์
<laughs> ตอนนี้กำลังสิขึ้นโค้งร้อยศพนะพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นโค้งร้อยศพ โอ้ โค้งร้อยศพนะพี่น้อง
โค้งร้อยศพ
นะครับ เป็นถนนที่สวยงามนะฮะ อีกหนึ่งสายในเมืองเลยนะฮะ นะฮะ โอ้ ผมวิ่งตาม 18 ล้อครับพี่น้อง โอ้ย กำลังผมก็ยิ่งน้อยๆ อยู่แล้ว ทีนี้มาวิ่งตาม 18 ล้อพี่น้อง
คุณน่ะ ควันขึ้นทั้งภูเขา
ผมจะขึ้นไหวไหมครับ อายหา โอ้ย โอ้ย แซงนาทีคับขัน อย่าแซงนาทีคับขัน อย่าแซงนาทีคับขันครับท่าน อันตรายครับ อันตราย โอ้ย เพื่อนเพื่อนร่วมทางอย่าใจร้อนนะครับ ขึ้นเขาลงเขา โดยเฉพาะเขาแคบอย่างโค้งร้อยศพเนี่ย อันตรายสุดๆ นะครับ ต้องดูให้ดีๆ นะครับ เพื่อนๆ นะฮะ 18 ล้อก็มีใจนะครับ เขาหลบซ้ายสุดให้นะครับ ไป ไปเลยไป จัดจวดนะครับ กำลังมีเท่าไหร่ อัดเต็มตีน
คุณน่ะ
อัดเต็มสปีดนะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเล 365 เมตรนะครับ เขาลูกนี้ โอ้